สวัสดีครับกลับมาตามต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ แล้วก็ ทีมงาน ทีมงาน รถบรรทุก หกล้อ วันนี้วิ่งงานโครงการนะครับอยู่ที่ ฝายบ้านสะบัวครับตำบลสะบัว อำเภอ แคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เสี่ยวเหวยครับอยู่ด้านหลัง ก็เป็นหน้างานใหม่นะครับ ของเจ้ายอดอัศวิน เที่ยวแรกกำลังจะเริ่มแล้วครับ รถขุดโคมันสุ พี ซี สองร้อยครับ กำลังจ้วงดินอยู่เลยครับ วันนี้หกล้อวิ่งกันหลายคันเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบคันครับผม หกล้อทั้งหมดสิบคันครับ เมกาสุดหล่อ ฟูโซสีชมพูครับ กำลังใส่ดินอยู่ ส่วนเจ้าล็อกกี้ สีเขียวสุดหล่อครับกำลังลงมาครับผม แคนดงดัมซิ่ง นี่พี่คนขับสุดหล่อสวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
โอ้สิบกว่าเที่ยวครับ
สิบกว่าเที่ยว มาจากอำนาจเจริญเลยป่ะครับ
มุกดาหารครับ
ผมมุกดาหาร มามุกดาหารนี่มากี่คัน มากี่คันนะมุกดาหาร เนี่ยหมอรถรถ
มาสองครับรถรถบริษัท
อ๋อนี่รถบริษัทสองคัน แมคโครก็มุกดาหารใช่ไหมครับโอ้มาไกลเลย มาจากจังหวัด มุกดาหารนะครับ ทีมงานรถขุด จากบ้านมาไกลแล้วครับ มุกดาหารมาที่
ไปลงเขากลับบ้าน
แคนดงบุรีรัมย์ครับ
ไปเขา
มากันกี่วันแล้วพี่ มากันกี่วันแล้วเนี่ย
ฮะ
มากันนานแล้วบอก
นานแล้ว
ถึงเดือนหรือยังครับ
ถึงแล้วมั้ง ถึงแล้ว
อ๋อประมาณเดือนหนึ่ง นี่งานงานตัวนี้เนี่ยมองดูแล้ว เอ่ออีกอีกนานไหมครับ
ก็ประมาณประมาณเดือนครึ่งอ่ะ
ประมาณเดือนครึ่ง
อ่าเผื่อเก็บโค้งเก็บคันเก็บ
อ๋อนับ
อะไรอย่างเงี้ย
นับจากวันนี้ไปอีกประมาณเดือนครึ่ง อ๋อจะมีรถมาเพิ่มอีกไหมครับมีสิบล้อมีอะไรมาไหม
ไม่มีแล้วครับ
เท่านี้ใช่ไหม
อ่าแต่แต่จะมีไอ้ไอ้พวกที่ว่าแมคโครอ่ะ
อ๋อแมคโครจะมาเพิ่มอยู่
ครับผม แต่รถก็จะประมาณนี้แหละประมาณสิบสามคัน
ครับ จากมุกดาหารเลย
ไม่แค่
มาไกลมากคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านไหมเนี่ย
มันมันชินแล้วไงไปได้ทุกที่ไง
อยู่อยู่บ้านอะไรตำบลอะไรครับบ้านมุกดาหาร
อยู่ ไอ้คำฮวนอตไอ้อบตคำฮวนอ่ะ
อบตคำมะฮวน
ครับผม
อำเภอ
ดงหลวง
อำเภออะไรนะ
ดงหลวง
หนองหลวง
ดงดง
ดงหลวง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ครับผม
อ้าว เอฟ ซี ฝั่งนู้นนะครับก็ให้กำลังใจ พี่ๆมาจากมุกดาหารด้วยนะครับ
แต่แต่มีมาก็ ก็มีแค่แมคโครสองคันแล้วก็ รถ หกล้อสองคันไถคันหนึ่ง
อ๋อ
ที่ร่วมๆกันคือรถ
รถอยู่ในพื้นที่
เจ้าของพื้นที่ ครับผม
แล้วก็ที่จะมีมาเพิ่มก็น่าจะเป็นรถขุด
ใช่ รถขุดเจ้าของพื้นที่
อ๋อหมายถึงจ้างจ้างรถขุดในพื้นที่เข้ามาช่วย
ใช่
แต่ว่าบริษัทใหญ่ก็คืออยู่ที่มุกดาหาร
ใช่ เผื่อเก็บงงเก็บงานเนี่ยนาน
สวัสดีครับ นี่ก็เจ้าถิ่นเหมือนกัน ฮะ เสียมอส
ฮะ
น้องมอส จากอำเภอกระสัง ยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะ
บ่
<laughs> คือว่าบอ
แต่แต่ของยังเอาตัวมาหลอดอยู่
<laughs> นี่ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
หกเดียว
สิบหกเที่ยวแล้ว วิ่งเสียนายได้วิ่งเต็มวันหรือยัง
กำลังมามันนี่มาแรก
โอ้วันแรกเหมือนกันเลยโอ้ยแสดงว่ามาก่อนผมไม่กี่ชั่วโมงเองต้นนี่ ได้ถามเขาไหมเขาวิ่งเต็มวันวันหนึ่งเขาได้เยอะสุดเท่าไหร่
ถามดูถามบอก ว่าได้หกสิบเจ็ดสิบเที่ยวนี่ล่ะ
ประมาณนี้ หกสิบเจ็ดสิบเที่ยวนะครับ
ว่าได้ค่าตู้อยู่
พอได้ค่าปลาทูวะที เสียนายบอกค่าปลาทูอีกนะครับกินแต่ปลาทูเลยบ่
แม่น
ปลาช่อนปลานิลไม่กินบ่
บ่
มันเป็นอาหารทะเลเด้อ
<laughs> บอก เอาไปแล้วครับผมเที่ยวแรกไปแล้ว
หากินง่ายกว่า
นี่ครับรถบริษัทสองคัน
ผมไปแข่งกันหนึ่งหมื่น เป็นเกียร์ ตายมันตอนเด็ดแล้วเจ้า
มีบริการเกาหลังด้วยนะครับดินติดกระบะ
โอ้พาคุณนายมานำตน
นี่ครับ เจ้าล็อกกี้สุดหล่อของเรา แคนดงดัมซิ่ง สังกัดหจกโชคสุวารี นะครับป๋าพจน์เนี่ยส่งลูกชายเข้ามา ร่วมงานด้วย จ่ายสดจ่ายสดครับผม งดเชื่อเบื่อทวง เห็นเขาว่างั้นนะ ก็รอดูติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ สิบคันครับ วันนี้สิบคัน โอ้โหฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบอบอวนเลย โอ้ดูเหมือนแมคโครฝั่งนู้นเขาจะ เริ่มทำการแสดงแล้วครับ หลังจากที่ช่างศูนย์มา ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับไปแล้วครับผม เมกา เสี่ยเวยนี่นำทางไปก่อนแล้ว ตามไปด้วยเจ้ายอดอัศวินครับ ไปแล้ว เขาจะแบ่งเป็นสองชุด ใช่ไหมป๋า อ๋อแบ่งเป็นสองชุดครับ ชุดละเท่าๆกัน
พวกเขาเนี่ยเขาก่อนเด้อ ไอ้พวกเขาเขาก่อนเด้อดิ
<laughs> วิ่งปากบ่อครับเป็นงานปากบ่อเทกันใกล้ๆนี่นะครับ ราคาอัตราจ้างครับเที่ยวละสี่สิบห้าบาท ประมาณสองร้อยเมตรครับ ที่เทอยู่ตรงนี้นี่เองครับมองเห็นอยู่ เอาดินขึ้นฝั่งอย่างเดียว จ่ายสดทุกวัน เห็นว่าอย่างนั้นนะครับผม โอ้โหเสียงท่อดังลั่นเลย เสียนาย ล็อก เจ้าล็อกเขียว ไม่กล้าสุดหล่ออีกคันครับ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โหแรงมาก ไม่มีหลุมเลยครับ โอ้โห ไปใหญ่เลย เที่ยวสี่สิบห้าบาท ถ้าแบบนี้แหนบหักมาหนึ่งตัวก็ ก็ได้แต่เพาะค่าแหนบนะครับอย่าขับเร็วกันเหลือเกินครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะพาไปดูฝั่งนู้น เนาะฝั่งของ รถขุดอีกคันนะครับซึ่งเจ้ายอดอัศวินแล้วก็เสี่ยวเวยแล้วก็เมก้า วิ่งไปทางด้านนู้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทีมงาน มาจาก จังหวัด มุกดาหารนะครับ สู้การสู้งานมันหมานครับ หกล้อในพื้นที่ก็มันหมานเช่นเดียวกันครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ